สวัสดีจ้า อยู่กับช่องญาญา Fishing Channel นะ วันนี้เราจะไป ออกหมายตกปลาแล้วมีผู้สนับสนุนเหยื่อตกปลาครั้งนี้มานะจ้านี่ ของเรียวโป เหยื่อตัวใหม่ของ น้าน้อย Fishing โมชินะจ๊ะ นี่ นี่ ด้านหลังจ้า เดี๋ยวเราจะไป ตกปลานะ นี่เดี๋ยวแกะให้ดูเนื้อนะจ๊ะ อันนี้ก็ <laughs> ร้านขายเหยื่อน้องลูกแก้วนะจ๊ะ ผ่านไปผ่านมาแวะได้นะจ๊ะ พิกัดสะพานปูนตาช้างแก่งคอยร้านอยู่ติดถนนใหญ่มิตรภาพฝั่งขาเข้ากรุงเทพหน้าปากทางเข้าซอยวัดหนองผักบุ้ง นี่ นี่นะจ๊ะ เทออกมา นี่ถุง ใหญ่แข็งแรงหนาจ้ะ แล้วก็มีซีลล็อกด้านใน แล้วก็ซีลด้านนอกอีกชั้นหนึ่ง สองชั้น แพ็กเกจดีจ้ะ นี่ หน้าตาเหยื่อนะจ๊ะ ก็จะมี เกล็ดขนมปังด้วยนะ ขนมปัง ก้อนขนมปัง กินเหยื่อ เดี๋ยวพิสูจน์กินจ้ะ หอม หอมอยู่จ้ะ เนี่ย เดี๋ยวเราก็ จะลอง ไป test กันนะจ๊ะ อันนี้จะเป็นแบบ ปลารวมตกปลาได้ทุกชนิดนะจ๊ะ แต่เหยื่อจ้ะ เดี๋ยวเราจะ ผสมแบบเพิ่มปริมาณเหยื่อนะ มีมีทั้ง ใช้แบบผสมน้ำตกได้ทันที หากใช้ปริมาณมากให้ผสมขนมปังหนึ่งถุง เดี๋ยวเราจะ ใช้แบบที่สองคือผสมขนมปังหนึ่งถุงแล้วกันนะจ๊ะ เรา ไปลองกันจ้า ออกเดินทางจ้า เราเห็นเห็ดอะไรไม่รู้ด้วยนะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย กินได้หรือเปล่าเนี่ย มีเยอะนะ นั่นอีกกลุ่มหนึ่งนี่อีกกลุ่มหนึ่งนี่อีกกลุ่มหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาต เคลียร์จ้ะ เห็ดอะไรไม่รู้ เออนี่ <laughs> สีน้ำตาลน้ำตาลจ้ะ ขึ้นหลายกลุ่มนะ ตอนนี้บ่ายสองสี่สิบห้าจ้า ตอนนี้เรามาคลองนะ คลองธรรมชาตินะจ๊ะ นี่ทุ่งนาตรงนู้นสวนมะพร้าว เดี๋ยวเรามาลุ้นกันจ้ะนั่นรังนก อันนี้หมายเขาเพิ่งไปจ้ะ เราก็มาต่อคิวเขาเลยจ้ะ นี่กับเหยื่อตกปลาเรียวโปนะจ๊ะวันนี้ เราจะมาลงสายคลอง เดี๋ยวมาลุ้นกันจ้า กับช่องญาญา Fishing Channel จ้ะ โอ้กล้วยเขา เต็มเลยเนี่ยกล้วยเอานั่นน่ะน่ะ <laughs> โน่นอีกเครือหนึ่งอ่ะโน่นอีกเครือหนึ่งจ้ะ ก็มีนานานักตกปลาอยู่นะ คลองนี้ก็จะมี ผักตบชวาลอยอยู่เหมือนกันนะ ถ้ามันมาแบบ ก้อนใหญ่ๆแล้วก็ค่อยเก็บเบ็ดหนีแล้วกันจ้ะ น่ะลุ้นกันจ้า เดี๋ยวเราจะผสมใส่น้ำนะจ๊ะ น้องลูกแก้วลงเล่นละ เล่นหน้าท่อ ลูกแก้วคะแม่ยังโยนเบ็ดไม่ได้ ได้คันเดียวอยู่เลยลูกแก้วลงเล่นละ เออลูกแก้วเรียกปลาละ เออโยนก้อนหินเรียกปลาให้แม่แล้วค่ะ จ้าแต้มแรกของเราโยนเบ็ดได้คันเดียวเล่นงานแล้วนะขยง <laughs> นี่ปลาขยงจ้าเหยื่อยังไม่ละลายนะจ๊ะ มันก็เพิ่งโยนเบ็ดได้คันเดียวอยู่เลย กำลังเริ่มปั้นเหยื่อจ้ะเนี่ยเบ็ดก็กองอยู่นี่นะจ๊ะ นี่น้องลูกแก้วก็อยู่นั่นละ เดี๋ยวขอเวลาโยนเบ็ดก่อนนะจ๊ะ แต้มที่สองปลาขยงใบข้าวจากกืนลึกเลยเนี่ยตัวนี้เหยื่อยังไม่ละลายนะจ๊ะ ตอนนี้เราก็โยนเบ็ดได้สามคัน นู่นมาแล้วจ้ะผักตบผักตบ เข้าปะทะฝั่งแล้ว ไม่รู้ว่ามันจะอยู่ตรงนี้นานแค่ไหนหรือเปล่านะมีสองชุดนู่น สามชุด สี่ชุดอยู่ฝั่งนู้นอีกชุดหนึ่ง สี่ชุดจ้าเดี๋ยวเรา ต้องมาขับไล่ผักตบก่อนมาตั้งสี่ชุดเลย ตอนนี้เราตกไม่ได้จ้ะต้องเก็บเบ็ดขึ้น <laughs> เพราะว่าผักตบชวามากัน เป็นกอใหญ่เลยแพใหญ่มาเลยนู่นอีกสองแพ แพนู่นอีกติดอยู่ต้นไม้ตรงนู้นอีก <laughs> ผักตบ นี่กอใหญ่เลยจ้ะเราเก็บเบ็ดขึ้นก่อนจ้ะตกไม่ได้ <laughs> ยิ่งเวลาน้อยก็มีอุปสรรค เราจะได้ตัวปลาไหมเนี่ยได้ปลาขยงมาสองแต้มนี่อยู่บนเหยื่อนี่ยังไม่ได้ปลด เดี๋ยวรอเราลุ้นผักตบ มีอยู่สี่ แพใหญ่ๆเลยเนี่ย ผักตบมา <laughs> ตลอดเรายังไม่ลงเบ็ดได้ห้านาทีต้องเก็บขึ้น <laughs> นี่เก็บมาห้อยไว้ข้างตลิ่งนะ นี่อยู่หลังต้นกล้วยนี่ แพนึงนู่นอีกกำลังจะมานู่นชุดใหญ่จะ รอ รอผักตบหมดจะได้ตกปลาตอนไหนเนี่ย แต้มที่สามเราก็ยังเป็นขยงเราตามหาปลานิลไม่เจอเลยจ้ะ เพราะว่าผักตบกอนู้นยังไม่ลอยมานะเอา ปลากระโดด อีกแต้มจ้าปลากระมังเซียนปลากระมังหนีไม่พ้นปลากระมังจ้ะ มาแล้วจ้าปลานิลแต้มแรกของเราโอ้วันนี้ปลาดึงดีนะแต่ไม่ได้ตัวเลยแล้วเราก็ ไอ้นั่นกับผักตบผักตบไหลตลอดเราเก็บแต่เบ็ดหนีผักตบจ้ะขนาดวางแค่สี่คันนะเนี่ย วุ่นวายกับผักตบ <laughs> นะได้เห็นหน้าปลานิลเด้อนี่ ปลากระมังกับตะเพียน โอ้ยดึงดีแต่ เก็บตะเบ็ดหนีผักตบจ้ะตอนนี้ก็จะได้คงจะได้เก็บฝนเอ้ยเก็บเบ็ดหนีฝน นี่มาอีกแต้มจ้ะปลานิล เอ้ยเหยื่อยังไม่ละลายนะนี่นี่เหยื่อ นี่ นี่มันๆจ้า เราก็วุ่นวายแต่ผักตบนู่นมาอีกแล้วข้างน้องลูกแก้ว ตรงนี้ข้างหน้านี่ก็มีอีก <laughs> ลบแต่ผักตบวันนี้ไม่ได้ตกปลาเลยจ้ะ <laughs> ผักตบเยอะมาก นี่จ้ะสภาพหน้าไม้เรามันเป็นคลองนะจ๊ะวันนี้ผักตบลอยเยอะมากเราไม่มีเวลาตกเลย เพราะว่าลบแต่ผักตบ ผักตบมันมา นี่เหยื่อเรายังเหลือนะ <laughs> อุ้ยเอ้ยตายตายตายแล้วทำเหยื่อหก เวลาเรามาเทสหมายจ้ะวันนี้เวลาน้อยอุ้ยนี่ทำเหยื่อหก <laughs> เราใช้เหยื่อครึ่งถุงนะเนี่ย ครึ่งถุงเรียวโปครึ่งถุงแล้วก็ขนมปังครึ่งถุงนะจ๊ะ นี่ส่วนที่เหลือนี่ก็ปั้นตกได้อีกนะเนี่ย หลายไม้อยู่เพราะเราปั้นก้อนเล็กๆเอง ปลาเราก็ <laughs> วันนี้วัดไม่ติดเลยจ้ามือไม่หมานเลย เห็นใช่ไหมน้องลูกแก้วน้องลูกแก้วเล่นเด้อ จะกลับแล้วจ้า จ้าสภาพหน้าไม้คลองเราเป็นคลองธรรมชาตินะจ๊ะ วันนี้ผักตบลอยมากเลยวันนี้น้ำก็ไหลเรื่อยๆนะ เราก็วัดปลาไม่ติดเลยนู่นมีนกด้วย รังนก นกตัวเหลืองๆอะจ้ะ กำลังทำรังกัน อะไรโอ้ยลูกแก้วลูกแก้วชอบบรรยากาศยามเย็นจ้ะถือว่าพาน้องลูกแก้วมาพักผ่อนเรามาเช็คหมาย สองชั่วโมงกว่าๆของเรา <laughs> กับเหยื่อตกปลาเรียวโปวันนี้ก็ เราใช้เบ็ดไม่คมเนาะก็พลาดไปเยอะ <laughs> พูดง่ายๆพลาดไปเยอะนี่จ้ะผลงานเรา เวลาน้อยๆเรามาเช็คหมายของเรานะเดี๋ยว เราวัดไม่ติดเดี๋ยวเราไปมัดเบ็ดใหม่จ้ะนี่ เหยื่อแค่ครึ่งถุงนะไม่ใช่เหยื่อเยอะนะ <laughs> เนี่ยได้ต้มใส่ใบมะขามอ่อนแล้วจ้า ว่าไปเด้อ <laughs> ปลาขยง พอได้ตัวได้แต้มอยู่ได้ต้มอยู่นะจ้าเนี่ย ปลาขยงก็รุ่นสองสามนิ้วนะไซส์โอเคอยู่ แต่ที่แน่ๆน้องลูกแก้วสนุกจ้าบรรยากาศทุ่งนา
หนูไม่อยากไปโรงเรียน
เอาร้องไม่อยากไปโรงเรียนแล้ว <laughs> ร้องไห้เพิ่งไปไปโรงเรียนครั้งแรกร้องไห้งอแงใช่ไหมคะวู้คนเก่งน่าคิดถึงแม่เลยค่ะอย่ากัดผมค่ะ เดี๋ยวเราจะกลับบ้านแล้วจ้าเดี๋ยวคราวหลังเรามากันใหม่นะจ๊ะ เหยื่อเราก็ใช้แค่ครึ่งถุงเองนะเนี่ย ไม่ได้ใช้หมดถุงนะครึ่งถุงนะ สวัสดีจ้าอยู่กับช่อง YouTube ญา ya Fishing Channel นะตอนนี้เราอยู่คลองระพีพัฒน์แวะมาทำธุระกันเลยขอลงแม่น้ำ ตกปลาสักชั่วโมงนึงหาปลาฝากแมวจ้าเรามาลุ้นปลากระมังกัน <laughs> ยังไม่มีเวลาออกมาจริงๆจังๆนะจ๊ะโยนไปสี่ห้าคันนะ มันก็พอได้ปลาอยู่เด้อ น้ำแดงมากเลยแล้วก็ไหลแรงด้วยนะตะกั่วเราตีเข้ามานี่หมดเลยของเรามีแค่สามสิบกรัมจ้ะ ศูนย์จุดแปด ของเรานะจ๊ะ ปลา นี่ปลาเนี่ยปลาเนื้ออ่อนเหยื่อยังไม่ทันละลายเลยจ้า ปั่นก้อนเล็กๆแม่น้ำจะปั่นก้อนเล็กคือมันตีแล้วมันก็เข้าตลิ่งนะจ๊ะ โอ้สวะก็มีลอยมานะ นี่เหยื่อที่เราใช้ก็เหยื่อเลียวโปนะจ๊ะ เดี๋ยวนี่นี่ นี่จ้า เลียวโปลงแม่น้ำนะวันนี้ มาสัก ชั่วโมงกว่าๆมาธุระจ้ะก็เลยแวะนี่นะ เอ้ปลานะจ๊ะปลาปลาอยู่ในนี้ก็หลายแต้มแล้ว ปลากระมัง <laughs> รุ่นสี่นิ้ว พอได้ฝากแมวอยู่จ้ะมาธุระก็เลยแวะจ้ะ ลงสายแม่น้ำ นี่ สวะใต้น้ำเยอะเหมือนกันนะ นี่ขยงใบข้าวตัวเหลืองสวยๆเลยจ้า สถานการณ์เงียบมากน้ำไหลแรงจ้ะสวะก็มีไหลมาเรื่อยๆนะจ๊ะแล้วก็น้ำแดงมาก ไปไกลๆเลย นี่ปลากระมังจ้ะ นู่นฝ่ามือ อีกแต้มโอ้ย หัวสวิงไม่ทันเลย งัดยกเลย โอ้โอ้คันบิดหักสองแต้มติดจ้ะ ไซโล นี่สองตัวติดเลยจ้ะเดี๋ยวทุกปลาเลียวโปเออ เราก็นึกว่าปากกา ดูดซะงั้น โอเคจ้ะไซส์ใหญ่อยู่นะ
เอ๊ะ
ใช่ไหมคะพี่แก้วไซส์ใหญ่มาก
ตัวใหญ่มาก
โอ้ เอาไปปากแมวจ้า
อ้า
ใหญ่มากจ้า ตอนนี้เรามาถึงบ้านแล้วนะจ๊ะ ชั่วโมงกว่าๆของเราค่ะ นี่ผลงานของเราเหยื่อก็ยังเหลืออยู่นะจ๊ะ เนี่ย โอ้นี่เหยื่อก็ยังเหลืออยู่เยอะเลยนะ นี่ เหลือเหยื่ออยู่ประมาณครึ่งถุง นี่ผลงานของเราชั่วโมงกว่าๆของเราเอ้ยนี่ โอ้พอได้ ทอดได้ต้มอยู่เด้อเอาแมวแมวขโมยแมวขโมยค่ะ
อันนี้พ่ออันนี้ลูกแก้วอันนี้พ่ออันนี้แม่อันนี้พ่ออันนี้ลูกแก้ว
เออ นี่ปลาเรา อ้าแมวแมวแมวขโมยปลาค่ะ
อันนี้พ่ออันนี้แม่อันนี้ลูกแก้วอันนี้พ่ออันนี้แม่
แมวขโมยปลาค่ะเนี่ยโอ้ยแมวดื้อ
เอ๊ะเดี๋ยวดิ
นี่ค่ะ
เดี๋ยวตัวนี้
ชั่วโมงกว่าๆของเรา